ก็กำ
ตี
นี่อ่ะ เออ เออนะ เดี๋ยวเอาตั้งขึ้นนะ
เนี่ยแอะเอีย
ตั้งขึ้น
จะเอะอ่ะ ดิ้นมาได้ต้องอีกอ่ะ
นะเออนะเออเออเออนะถ่ายแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
หันยืนไม่ได้ เออเออ
เมื่อหันตา
มา แล้วเมื่อคืนเนี่ยมันตัวไหนมันห้องที่ไหนหู้นี่ เออโอเค ดูเหมื
ตายยังนี่
อนเป็นเล็บไก่นะครับเนี่ย ดูนี่ชัดๆดูปากมันนี่ถ้าโดนกัดนี่ต้องฟ้าผ่าฟ้าผ่าถึงจะมันจึง
ซูมเข้าไป
ฟ้าผ่าถึงจะมันจึงจะคายปากนะ <laughs> ถ้าโดนกัดนะเคยยัง <laughs> ลองเอามือแหย่ดูดิมันกัดไม่ปล่อยเลยนะน่ะ แต่นี่ไปจับมันได้ไงวะเนี่ยฮะ ยืนยืนยืนเนี่ยยืนเอาเนี่ยมันหันสีเหลือง
เป็นครับตัวห้องผีข้ามเนาะ
ฮะ เอามาอีกอ่ะอีกอ่ะ เออ เออเนี่ยถ่ายไหมนี่ชัดเจนดูตีนนี่ โอ้โหมัน
มันเล็บมันคมเนาะมันเกาะนี่เนาะ
คมก็จริงแต่ว่ามือเล็บมือมันเหนืดๆนะเนาะ มันเป็นกาวเข้ามาเนาะ <laughs> ที่เขาโฆษณาอะไรนะกาวตีนกาวตุ๊กแกอะไรเนี่ยนะ <laughs> แล้วทำไมมันจับได้เร็วจังวะเนี่ย
เซียน
ฮะ
เซียน
เชียน โอเคอันนี้ เดี๋ยวถ่ายชัดๆหน่อยดูปากเดี๋ยวดูปากกันหน่อย ดูปากนี่ ดูปากนี่
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นนะ
เออแต่
มันลายมันเฉยๆน่ากลัว
เออลายมันอันนี้เฉยเนี่ยแต่มันร้องแม่งโคตรเสียงดังเลยนะ
เหมือนกับ
<laughs> ร้องก๊อกก๊อกก๊อกร้องหาคู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยดูเนี่ยดูตีน
เล็บมันคมซูมซูมได้ก่อน
ซูมซูมมันจะไม่ชัดซูมมันจะไม่ชัดนี่แต่ต้องถ่ายใกล้ๆ
ซูมดูเล็บมันอะ เล็บมันโคตรคมเลยโคตรแหลมเลยมันไม่ได้คมแหลม
เนี่ยดูดิมันดูเหมือนเป็นตีนไก่นะเนี่ยนะเนาะ
เล็บมันโคตรคมเลยโคตรแหลมเลยมันไม่ได้คมแหลม
เนี่ยดูดิมันดูเหมือนเป็นตีนไก่นะเนี่ยนะเนาะเดี๋ยวดูชัดๆนี่ดู ไหนวะเออเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิดูเหมือนตีนไก่เนี่ยเออเนี่ยดูดิดูเหมือนตีนไก่เนี่ย เออเป็นลายอะไรสักอย่าง นี่
ต้องหายใจมันมีจมูกอะ
นี่มันหูหรือเปล่านะน่าจะหูนะ
หายใจกันไม่ได้หายใจ
อ่ะโอเค ไปปล่อยกุฏิปู